สวัสดีครับ สวัสดีชาว MiTH Esport นะครับผมวันนี้เราอยู่กับสินค้าจากทาง Logitech G นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปนะครับก็คือชื่อรุ่นว่า จี สามสามห้า นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวลักษณะคล้ายๆกับตัวเดิมก่อนอันนี้ ซึ่งจะไปคล้ายกับตัว จี เจ็ดสามสาม ที่เป็น Wireless นั่นเองนะครับผมที่ก่อนอันนี้เนี่ยเขามีรุ่น เค ดี เอ ด้วยนะครับ นี่พูดถึงแล้วก็หยิบดูซะหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะนี่ อันนี้คือตัวเดิม จี เจ็ดสามสาม นะครับผมที่เป็น wireless นะครับก็จะเป็นแบบซีรีส์กลางท็อปเลยสำหรับตัวนี้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับและนั่นก็คือในส่วนของข้อมูลเจ้า จี เจ็ดสามสาม ที่เป็นตัวกลางสูงไปแล้วนะครับเอาเรามาดูเจ้าตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับเจ้า จี สามสามห้า ออกแบบมาให้มีดีไซน์คล้ายๆกับ เจ็ดสามสาม แต่ว่าเขาจะเป็นตัวที่เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่เป็นตัวแจ็คนะครับผมจะหน้าตายังไงเนี่ยผมเองก็เพิ่งจะได้รับมาแบบสดๆร้อนๆเหมือนกันผมขออนุญาตให้ดูกล่องโดยรวมก่อนนะครับด้านหน้าเป็นไง นะครับคือสีสันเนี่ยมันจะดูสดใสนะฮะต่อให้เป็นสีดำก็ยังมีตัดแบบสีฟ้าสีม่วงที่ตัว headband เขานะครับแล้วก็มีรุ่นที่ระบุอย่างชัดเจนฮะตามสไตล์ Logitech G นะครับโอเคครับนี่คือหน้ากล่องนะครับก็จะมีรุ่นที่บอกไว้อย่างชัดเจนว่าเป็น จี สามสามห้า นะครับแล้วก็ด้านล่างนี้จะเป็นโลโก้ Logitech G ขวาบนฮะจะมีบอกไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าเป็นแจ็คนะฮะ สามจุดห้า มิลลิเมตรอ่าก็คือเฮ้ยถ้าคุณซื้อตัวนี้ไปเนี่ยมันจะใช้งานแบบเชื่อมต่อแบบสาย สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ขวาล่างฮะเขียนว่า Wired Gaming Headset Wired ที่แปลว่าเป็นมีสายนั่นเองนะครับ ทีนี้ ข้อมูลด้านนี้ไม่มีอะไรฮะก็จะเป็นแค่สีสันนะฮะเห็นไหมฮะอันนี้ให้ดูทีละทีละมิติเลยนะ ด้านหลังครับ ก็จะมีบอกนะข้อมูลต่างๆของตัวหูฟัง ทั้งสองสีมีข้อมูลที่เหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของสเปคบ้างแล้วกันนะขออนุญาตอ่านเลยแล้วกันนี่ฮะสเปคนะครับ Technical Spec ที่เขาบอกไว้นะฮะน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กรัมนะครับ driver ของหูฟังเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตร นะหรือ สี่สิบ มิลลิเมตร นะครับ หูฟังฮะมีความถี่ที่คุ้นเคยฮะ ยี่สิบจนถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ แล้วรวมไปถึง impedance เนี่ยอยู่ที่ สามสิบหก โอห์มนะฮะ สามสิบหก โอห์มก็ต้องให้พูดง่ายๆก็คือเป็นหูฟังที่ขับกับตัว mobile ขับกับตัว sound card on board หรือ sound card กลางๆเนี่ยหรือ sound card ล่างๆเนี่ยได้หมดเลยนะครับผมกำลังขับก็จะสามารถนำพานะครับพลังของเสียงได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับผม ตัวไมโครโฟนถ้าเป็นไมค์แบบบูมนะฮะและเป็นลักษณะของตัว pattern เนี่ยเป็น cardioid นะครับผม นี่คือในส่วนของตัว pattern ต่างๆนะแล้วก็ไมโครโฟนสเปคกลางๆครับหนึ่งร้อยจนถึง หนึ่งหมื่น เฮิร์ตซ์นั่นเอง ที่เขาใช้งานได้นะครับจะมีทุกแพลตฟอร์มเลยด้วยความที่เป็นแจ็คนะ แจ็คเขาจะเสียบทั้ง พี ซี Xbox PlayStation Nintendo นะฮะแล้วรวมไปถึง Mobile Device ที่รองรับการเสียบแบบ สามจุดห้า นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Discord Certified ด้วยนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ที่บอกว่าเฮ้ย ถ้าคุณใช้หูฟังตัวนี้เนี่ยคุณจะคุย Discord แบบเคลียร์เลยรู้เรื่องเลยนะครับผมเอาละฮะ นี่คือกล่องภายนอกครับเดี๋ยวเรามาลอง unbox ไปพร้อมๆกันว่ากล่องภายในเนี่ยเขาแพ็กเกจยังไงแล้วก็ใส่อะไรไว้บ้างนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเราบอกถึงข้อมูลต่างๆบนบนกล่องมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวลองไปดูนะฮะว่าในกล่องเนี่ยเขาจะมีแพ็กเกจให้อะไรมาบ้างนะครับผมจะมีอะไร bundle มาบ้างในกล่องแล้วก็การวางสินค้านี่เป็นยังไงเริ่มกันเลยนะฮะ ขออนุญาตวางอ่าวางอย่างนี้ก่อนละกันนะฮะเอาสีขาวก่อน สีขาวนี่มันเย้ายวนใจอยู่แล้วนะครับที่ด้านฝาที่ด้านฝานะฮะผมไม่ได้พูดผิดนะฝาของกล่องด้านในเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่แล้วว่า นี่ฮะมันจะมีวิธีการใช้งานต่างๆแล้วก็การเชื่อมต่อ นะครับเป็นแบบ ถอดหูฟังมาปุ๊บใส่มายังไงจิ้มเข้าคอมยังไงนะครับผมเสียบจอยังไงแล้วก็สามารถจะ adjust ยังไงได้บ้าง นะ เปิดมานะฮะจะมีตัวดึง ป๊าบแกะมาด้วยความระมัดระวังนะฮะ เดี๋ยวน้องจะ นี่ keep playing keep playing นะครับ ดึงออก ป๊าบโหย เดี๋ยวนะ มันจะมี ตัวนี้ สวย ขาด ผมขออนุญาตเลยแล้วกันนะป๊าบนี่เขาอาจจะตั้งใจให้ให้ให้ดึงออกอยู่แล้วนะครับ นี่จะมีตัวกระดาษ ห่ออยู่นะฮะ ก็ฝั่งนี้อ่า โอเครอดแล้วนะครับผม แล้วก็มีคู่มือ อ่าก็จะเป็นกระดาษลังธรรมดานะครับ ขออนุญาตลงนะครับนี่ฮะ อันนี้สีขาวอ่าเดี๋ยวดูสีดำ ปึ๊บ สีดำบ้าง โทนมันจะคนละ feel เลยนะผมว่า คือเลือกซื้อตามสไตล์ของแต่ละคนได้เลยครับแบบนี้ เหมือนกันฮะมีตัวดึงโบ๊ะ ทุกอย่างถูกล็อกหมดเลย นี่ฮะ สีดำก็จะ เหมือนกันครับ เป็น feeling ของ นี่ฮะ การ packaging ที่ค่อนข้างจะ ตึบๆเลยทีเดียว นี่ เอาลงนะฮะ เอาลงนี่ครับ ท่านผู้ชมครับไม่มีอะไรมากนะครับก็หูฟังและสายเชื่อมนะครับซึ่งเป็นสายแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร นะครับผมที่เป็นแบบ สามบั้ง นี่หมายความว่าเขาไม่ได้มีสายแปลงมาให้นะครับแล้วก็การเชื่อมต่อหลักๆเนี่ยจะเป็นการจิ้มเข้าไปไม่ว่าจะเป็น คือโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ พี ซี เดี๋ยวนี้มันจะมีแจ็คเดียวที่สามารถใช้ได้ทั้งไมค์แล้วก็หูฟังเลยนะครับ ก็จะเป็นแจ็คเดียวแบบนี้ นะครับผมความยาวประมาณนึงเลยนะ นี่ แล้วก็ตัวไมโครโฟนที่ถอดเข้าถอดออกไม่ได้นะครับ ติดตัวมาเลยเห็นไหม ก็จะมีตัวนี้หุ้มไว้อีกทีหนึ่ง นะนี่ อ่า มีแบบมีขั้นล็อกให้ด้วยนะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ ตัว ear cup เป็นผ้า มีวงกว้างขนาดใหญ่นะครับผม ผมเชื่อว่ารองรับคนที่ใบหูใหญ่ได้ดีเลยนะ ผมว่าสีขาวเนี่ยเขาโดดเด่นเว้ย เพราะว่าสีขาวเดิมจากเจ็ดสามสามเนี่ยเขาจะเป็นแบบ ขาวแล้วก็ตัวนี้ดำแต่เนี้ยมันเป็นตัวนี้ตัวเอ่อตัว body ขาวแล้วก็อันนี้เป็นสีฟ้านะครับแต่จากที่รู้สึกนะครับก็คือมันสามารถบิดงอได้เหมือนกัน อ่า เหมือนกับเจ็ดสามสามเลยนะครับดูบิดได้อย่างนี้เลยผมก็ไม่รู้ว่า จริงๆอ่ะเขาทำมาให้ดูว่ามันเหนียวแล้วก็ยืดหยุ่นนะครับแต่คือคงไม่มีใครที่แบบอยู่ดีก็มานั่งบิดหูฟังเลย <laughs> อย่างนี้นะเสียวๆอยู่เหมือนกันตอนบิดนะครับ โอเคประมาณนี้ครับก็ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับด้วยความที่เขาเป็นตัวแจ็ค สามจุดห้า ก็จะมีอุปกรณ์แค่นี้ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเข้าใจง่ายใช้งานง่ายนะครับก็ เดี๋ยวผมขอนำไปลองฟังดูก่อนแล้วกันว่าเสียง feeling feeling การใส่นะครับผมแล้วรวมไปถึงตัวเนื้อเสียงเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เราแกะกล่องกันไปแล้วนะครับผมพอแกะออกมาแล้วเนี่ยผมก็ได้ลองไปบ้างแล้วนะครับเรียกว่าเป็น first impression แล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีเวลาที่จะมา burn หูฟังหรือว่าเปิดเสียงทิ้งไว้ในในระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพวกหูฟังที่เป็น full size เนี่ยควรจะเปิดเขาเรียกว่า burn หูฟังไว้เนี่ยสักประมาณ สี่สิบ จนถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมงเสียงเจ้า driver เนี่ยถึงจะทำงานได้อย่างเต็มระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เจ้าตัวเนี้ย First impression เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะฮะแต่ทีนี้มาดูเรื่องของงานประกอบกันก่อนนะครับทั้งสองตัวนี่มีงานประกอบที่เหมือนกันนะครับสีดำและสีขาวฟ้าเนี่ยนะครับ อ่าพูดถึงสีขาวก่อนแล้วกันนะครับ feeling ก่อนแล้วกันนะฮะน้ำหนักเบามากนะครับเป็นหูฟังที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็วัสดุ ดีอย่างและอย่างที่บอกเมื่อกี้ที่บิดให้ดูเนาะมันค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะครับผมแล้วก็ทนทานทีเดียวนะครับ ear cup มีขนาดกว้างเป็นผ้านะครับ จะตัดเสียงภายนอกได้ไม่มากนักนะครับ ตัว headband ฮะ ดึงออกได้ ดึงออกได้นี่ไม่ใช่ว่า <laughs> ถอดทิ้งนะ ดึงออกได้ที่นี่คืออนาคตอาจจะมีการแบบ เป็นของแต่งสามารถเปลี่ยนได้ สามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ปรับระดับได้เล็กน้อย สำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยอาจจะมีแบบขนาดของศีรษะที่เล็กก็จะสามารถปรับลงมาได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ผมเนี่ยต้องต้องไปให้สุดทาง นะครับ เพราะว่าหัวโตนั่นเองนะฮะ นี่ครับประมาณนี้ในเรื่องของวัสดุต่างๆ และอย่างที่บอกครับไมค์ดึงลงได้ งอเข้างอออกได้ นะครับ แต่ถอดไม่ได้นะตัวไมโครโฟนนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับสัมผัสคล้ายๆกัน แล้วก็สายไฟเออสายหูฟัง น่าจะยาวได้ประมาณเมตรปลายๆเลยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้อันนี้ผมก็ลองเสียบกับตัวโทรศัพท์นะ เพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับเขาเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยมันมันไม่เชิงว่าเป็นคู่มือนะแต่มันเป็นเหมือนแบบแคตตาล็อก Play Your Way ซีรีส์นี้เขาจะแบบสีสันค่อนข้างฉูดฉาดนิดนึงนะครับ ใครที่ชอบแบบ colorful หน่อยนะ ไม่จำเจอะไรยังไงก็ลองเลือกดูนะฮะแล้วนี่คือสติ๊กเกอร์ Logitech G แล้วก็นี่เป็นแบบพวกคู่มือ caution ทั่วๆไปนะครับ อ่าทีนี้ลองเปรียบเทียบแล้วกันนะฮะ คือด้วยด้วยความที่ผมมี เจ็ดสามสาม ที่เป็น เค ดี เอ ในมือเนาะ ก็เลยขอเปรียบเทียบกับ เค ดี เอ แล้วกันนะครับ ซึ่งผมจำได้ว่า วัสดุต่างๆเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ มีแค่เรื่องของลวดลายแล้วก็สีสันเท่านั้นที่เป็น เค ดี เอ นะครับ จี เจ็ดสามสาม นะท่านผู้ชมครับ ความพรีเมียมของเขาก็ยังคงอยู่ฮะด้วยความที่เป็นซีรีส์เจ็ดนะ เจ็ดสามสาม เนี่ยนะครับ เป็น wireless เป็น Lightspeed นะครับ ยังคงมีความพรีเมียมกว่าในเรื่องของวัสดุนะครับ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยโอ้โหใกล้เคียงกันเลย แต่ว่าตัวนี้มันเป็น wireless หรือว่า Lightspeed เนี่ยมันจะมีน้ำหนักมากกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าตัว ear cup นะครับจะมีความแน่นกว่าและหนากว่า นะครับ โดยรวมโดยรวม เจ็ดสามสาม ยังคงดูพรีเมียมกว่านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบสไตล์แบบนี้ แล้วก็แบบมีงบถึงสามารถซื้อตัว wireless หรือว่า Lightspeed ได้ที่เป็น เจ็ดสามสาม ถ้าใครที่แบบเฮ้ยอยากลองชอบหูฟังที่มันเบาและใส่สบายนะครับ ก็ลองมาดูตัวตัว จี สามสามห้า ตัวนี้ นะครับ นี่ฮะนี่คือการ เปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆนะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ มาถึงในเรื่องของ part การฟังเสียงกันฮะลองใส่ให้ดูเลยนะครับ ต้องบอกว่าสิ่งแรกเลยนะครับ หลังจากใส่ไปนะครับ เป็นหูฟังที่เป็น ear cup ผ้าก็จริง แต่ใส่ไปแล้วแน่นตึบเลยนะครับผมกระชับ ไม่หลวมไม่คือแบบบางทีใส่แล้วแบบ หันไวๆปุ๊บเนี่ยมันมีการขยับแต่นี่คือไม่เลยนะฮะ พอดีไม่บีบหูจนเกินไปนะครับทำให้เราไม่เจ็บแม้กระทั่งคนที่ใส่แว่นอย่างผมเอง นะครับใส่แล้วกระชับนะฮะแล้วก็ตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ประมาณสัก สามสิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับไม่น่าถึงครึ่งเท่าไหร่นะฮะก็ถือว่าเป็นข้อดีของเขาด้วยนะครับข้อดีหลักๆเลยนะใส่สบายแล้วก็ไม่บีบไม่อึดอัดนะครับผมส่วนเรื่องเสียงฮะผมมีโอกาสได้ฟังไปสักประมาณหนึ่งนะครับเริ่มต้นด้วยเรื่องของเสียงเกมกันแล้วกันเนาะเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นหูฟัง gaming นะครับเรื่องของการฟังเสียงเกมเนี่ยนะครับผมลองฟังแบบ ซอสไฟล์แบบว่าตัวเสียงเท้าเลยแล้วก็เสียงปืนเลยนะครับเสียงเนี่ยค่อนข้างจัดจ้านแล้วก็ มีความเฉียบขาดนะครับผมฟังแล้วแยกแยะได้ง่ายนะครับเสียงเท้าใกล้กลางไกลแยกแยะได้นะครับผมแล้วก็เสียงปืนเนี่ยจะไม่เพี้ยนไปนะครับผมเพราะว่าผมฟังเปรียบเทียบกับตัวท็อปๆอย่างตัว G Pro X จี เจ็ดสามสาม เสียงตรงกันนะครับผมพอมาใน part ของการฟังเสียงเพลงนะครับเพลงที่ผมได้ฟังเนี่ยก็จะมีทั้งเสียงเพลงเบสที่เป็นแบบหนักเบสหน่อยนะครับผมเสียงที่เป็นแบบว่า เพลงในลักษณะของอิเล็กทรอนิกส์หน่อยนะครับผมที่วัยรุ่นวัยรุ่นเขาชอบกันนะครับเสียงที่เขาจัดแจงออกมาเนี่ยนะครับเขาลำดับเสียงได้ดีคือบางทีเนี่ยบางบางหูฟังนะครับคือมาพร้อมกันจนมันแยกไม่ออกนะครับแต่เนี้ยยังมีโอกาสที่เราจะได้ฟังแล้วสัมผัสถึงเครื่องดนตรีแยกซ้ายขวานะครับจังหวะหนาบางนะครับอันนี้คือแยกแยะได้ดีเลยนะครับถือว่า ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับผมสำหรับการใช้งานเจ้าตัวนี้คือเป็นตัวเริ่มต้นที่ผมรู้สึกว้าวเหมือนกันแม้ว่าจะเป็นคุณภาพเสียงวัสดุแล้วก็การใส่ นะครับผมแล้วก็รูปพูดไปถึงนะครับ ในเรื่องของการทดสอบกับไฟล์ที่เป็น surround นะครับที่ผมลองมิตินะคู่หน้านะครับ คู่ข้าง นะครับแล้วก็เสียงที่มาจากด้านหลังเนี่ยด้านหลังเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นแบบรู้สึกว่ามันอยู่ข้างหลังนะครับแต่ว่ามันก็จะรู้สึกได้ว่ามันจะหลบๆหน่อยนะครับแต่ว่าข้างชัดมากนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยชัดมากเอียงๆอย่างนี้ก็คือแยกแยะได้ค่อนข้างชัดนะว่าจะมาจากทางด้านไหนบ้าง ถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็นตัวแจ็คธรรมดานะครับแล้วก็ สามารถใช้งานได้กับพวกอุปกรณ์ mobile ด้วยนะครับหลังจากที่พูดถึงเสียงไปแล้วฮะไมโครโฟนครับดึงลงมา ลองฟังเสียงดูแล้วกันฮะว่าเจ้า จี สามสามห้า ตัวนี้เสียงเป็นยังไงครับ
ทดสอบครับทดสอบทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่ระยะขององศาไมค์นะครับผมอยู่ค่อนข้างห่างปากในระยะปกตินะครับคือดันลงมาแล้วจะเป็นเสียงประมาณนี้เลยนะครับแล้วตัวไมโครโฟนเองยังสามารถที่จะพับขึ้นเพื่อเป็นการ mute ไมโครโฟนได้เองด้วยนะครับผม
โอเคครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือเสียงไมโครโฟนของเรานะครับผมก็ต้องบอกว่านี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้สัมผัสนะครับต้องใช้คำว่าเป็นการ preview เป็นการ unbox ให้ทุกคนได้แนะนำกันให้ให้ทุกคนได้แบบ เฮ้ยรู้แล้วว่ามี จี สามสามห้า เป็นทางเลือกนะครับนั่นคือความคิดเห็นจากผม ส่วนความคิดเห็นของนักกีฬาของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทีม MiTH Top G นะเขาเห็นตัวนี้ ใน First Impression ในการเห็นครั้งแรกเนี่ยนะครับสัมผัสแล้วก็ลองฟังเนี่ยพวกเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง ลองไปให้เขาฟังกันดูดีกว่าครับ
สวัสดีครับ มิเจคอบครับ
หลังจากใช้ Logitech จี สามสามห้า เนี่ย เราว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้าง
เสียงค่อนข้างโอเคนะครับ
เสียงเท้าอะแยกได้ปะ
แยกได้นะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังชัดแจ๋วเลยครับผม
แล้วตัวไมค์อะไมค์
ไมค์ใช้ง่ายเลยนะครับ คือถ้าเลื่อนลงก็เหมือนใช้ไมค์แต่ถ้าเลื่อนขึ้นก็เหมือน mute ไมค์ใช้ง่ายเลยนะครับ
ใส่สบายไหมหนักไหม
สบายเลยนะครับ ค่อนข้างเบา
มันบิดได้ด้วย
จริงเหรอ
ลองบิดดู
อืม โอเคครับผมไม่ใส่เล่นเกมแล้วผมบิดเล่นดีกว่า น่าจะมันกว่า
โอเคครับแล้วภาพรวมเราเราเป็นไงเราชอบไหมตัวนี้
ชอบเลยนะครับชอบเลย นิ่มด้วยครับใส่สบายนะครับแล้วก็เสียงค่อนข้างโอเคฝากด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับได้ฟังความคิดเห็นของน้องๆทีม MiTH พับ จี ไปนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับผมเนี่ยครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าเขาจะมีตัวใหม่มาเนี่ยผมก็ว้าวเหมือนกันนะครับผมพอได้จับพอได้สัมผัสเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าเฮ้ยเขาอาจจะเล็งเห็นว่าคนที่ชื่นชอบเจ้าตัว เจ็ดสามสาม เนี่ยแต่ไม่ได้อยากใช้เป็นไร้สายต้องการใช้เป็นแบบมีสายธรรมดาเนี่ยนะครับก็ออกมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับ จี สามสามห้า ตัวนี้นะครับผมขอสรุปคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับถือว่าเป็นหูฟังตัวเริ่มต้น ตัวที่เราจะสามารถเอื้อมถึงได้ง่ายนะครับถือว่าครบถ้วนในเรื่องของเสียงในเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วก็การใส่เนี่ยเขาดีไซน์มาเพื่อให้มันใส่สบายนะครับมีสองสีให้เลือกด้วยกันก็คือสีดำแบบนี้ มีตัดนิดนึงนะครับให้ดูมันไม่มืดจนเกินไปแล้วก็สีขาวผมเชื่อว่าสีขาวเนี่ยถูกใจหลายๆคนนะครับเพราะมันเป็นขาวฟ้า ซึ่งเป็นสีเอกลักษณ์ของเจ้า Logitech ตัวนี้เลยนะครับ เอาละท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของหูฟังเราตัวนี้นะครับ ก็ เพิ่งเปิดตัวไปนะสำหรับหูฟังตัวนี้ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็ ลองนะครับผมไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับผมหรือว่าลองสอบถามร้านที่คุณคุ้นเคยกันแล้วกันนะฮะเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดตัวไปว่าจะเข้ามาขายเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับก็ลองติดตามกันดูแล้วกัน สำหรับสินค้าจากทาง Logitech G ตัวนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับคลิปรีวิวจากทาง MiTH E-Sport ครับสวัสดีครับ